ซีซั่นนี้ไม่รอด บิวกิ้นประกาศติดโควิด อุ่นใจผู้ป่วยสีเขียว นักแสดงหนุ่มบิวกิ้น พุฒิพงศ์ออกมาอัปเดตจดหมายชี้แจงของต้นสังกัดผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ว่า เขาพบเชื้อโควิดแต่เป็นผู้ป่วยสีเขียว ทำให้โฮมไอโซเลชั่น ซึ่งหนุ่มบิวกิ้นเองก็ได้เขียนข้อความขอโทษแฟนๆ ที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตล่าสุดที่มีชื่อตนเองไปร่วมงานด้วย โดยบอกว่าตนไม่สามารถไปร่วมงานได้และขอโทษทุกงานและทุกคนที่ได้รับผลกระทบ